สวัสดีครับ ท่านผู้หางานในจังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียง วันนี้มีตำแหน่งงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย และพนักงานทำความสะอาดของบริษัท PCS รับสมัครจำนวนมากนะครับ คุณสมบัติก็คือเพศชาย หรือเพศหญิงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ถ้าเป็นแม่บ้านไม่จำกัดวุฒิการศึกษา แต่ถ้าเป็นรปภเนี่ยนะ ต้องจบการศึกษาม สาม ขึ้นไป หรือการศึกษาภาคบังคับ สวัสดิการที่ท่านจะได้รับพนักงานทำความสะอาดค่าแรง สามร้อยสิบห้า บาทถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อวัน ถ้าเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย ค่าแรง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทต่อวัน ถ้าท่านทำงานวันหยุดหรือวันนักขัตฤกษ์ค่าแรงก็คูณสองนะครับ สองเท่า มีค่าล่วงเวลาจ่ายตามกฎหมายกำหนด มีประกันชีวิต มีประกันสังคม มีเงินช่วยเหลือพนักงาน มีเบี้ยขยัน มีคำแนะนำดีๆนะ มีค่าเดินทาง และมีค่าเช่าที่พักให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ติดต่อสมัครงานหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ท่านก็ติดต่อคุณณฤมลนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เก้า นะครับ หรือถ้าโทรไปสำนักงานก็คือเบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง ถึง ห้า แล้วกดต่อ หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ นี่เป็นแหล่งงานในจังหวัดเชียงใหม่ ใครที่มีความจำกัดด้านวุฒิการศึกษาเนี่ยครับ ต้องการเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย ท่านก็โทรไปสอบถามได้ ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านได้งานทำทุกคนนะ ในยุคนี้สมัยนี้นะครับ สถานการณ์โควิดแบบนี้ ได้งานก็เอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราหางานได้ดีกว่านี้ก็ค่อยว่ากัน ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ